อุ้ยฉันว่าอันนี้เหมาะกับน้องออม
ถูก
นี่ไหมโอ้ยพี่พี เฮ้ยอันนี้น่ารักอ่ะ
อันไหนอ่ะ
อันนี้ไหม
เอา
ถ้าเชื่อมจิต
พิชิต
เชื่อมจิต
โอเค
ค่ะเชื่อมจิตพิชิต
เรามี
เออ
ใจ
ท่าด้วยนะ
เชื่อมจิตหายไปไหนละ
โอเค
ท่าแรกนะคะที่เลือกก็คือท่าขอจุ๊บหน่อยเธอมองบ่อยๆมันเขิน
อ่าถ้าขอจุ๊บหน่อย
นั่นหมายความว่าเราต้องหลับตานะคะเป็นน้องออมแล้วกัน
โอเค
อย่างนี้
แล้วเราก็
ง่ายมากท่านี้ทำบ่อย
อืม อ่ะขอสแนปค่ะ
อ่ะ snap ด้วย ท่าต่อไปเป็นท่าเชื่อมจิต
บอกเลยว่า
อะไรนะพิชิตใจ
ถ้าเชื่อมจิตพิชิตใจ
พิชิตใจ
เอาล่ะเราทำการเชื่อมจิต
เชื่อมจิตนะคะเชื่อม
เชื่อมจิตพิชิต
อันหนึ่ง
จิต
ใจ
ฝั่งนู้นนะอันนี้ฝั่งนี้
ได้เลยครับ
ฝากจับหน่อยฮะเพราะเราต้องเชื่อมจิต
อือหือ อืม
ก็จะเป็นอย่างนี้
เชื่อมจิตพิชิตจิต
ยัง
ยังเหรอ เอ้ยยัง
ยังโอเค
เชื่อมจิตพิชิตใจ อ่
กรึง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 ท่าต่อไปคือท่าน้องออม
สแนปนะคะ ถ้าเรา
ที่ชอบมากฝากไปโพสต์กันเยอะๆนะฮะถ้ามองหน้าจะเจอกัน
เขาชอบทำเหรอ จะเจอดี
ถ้ามองหน้าจะเจอดีเจออีกทีแล้วเจอกัน
มองอีกทีแล้วเจอกัน
หนิงพูดอะไร
มองหน้าจะเจอดีมองอีกทีแล้วเจอ
เหมือนยังไม่ตื่น
จะเจอกันนี่
กันอ่า
อ๋อท่านี้
เออ
เออถ้ามองหน้าจะเจอดีนะอาจจะ feel แบบโหดๆหน่อย
นี่หรอ
หนึ่งสองสาม
อ่ะ
เหมือนกัน
สแนปนะคะ
โอเคท่าต่อไป
อืม
ท่าต่อไปถ้าหนาวนี้กอดใครหนาวไหมกอดกัน <laughs> นี่แคปชั่นได้นะเนี่ยเอาไปใช้ไอจีอ่ะ
พี่หลิงหลิงชอบลงแคปชั่นอะสมัยก่อนอะ
เออ หนาวนี้กอดใคร อ่าต้องมีกอดต้องมีกอด
เออ มาจาก Google ทั้งนั้น แหล่งเดียวกันฉันว่า
ห้าสี่สาม
หนาวนี้กอดใครหนาวไหมกอดกันสแนปค่ะ
ท่าสุดท้ายถ้าฉีกยิ้มไม่เป็นไรแต่อย่าฉีกใจเราก็พอ
ท่าสุดท้าย ถ้าฉีกยิ้มไม่เป็นไรแต่อยากฉีกใจเราก็พอ
อ่า ท่านี้ก็ทำยังไงนะ
นี่ล่ะนี่ล่ะ
ถ้าแบบเอา
อ๋อต้องลืมโชว์ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราทำให้ดู
โอเค เราอินพไว้กันเอง อ่าชี
เค็มไหมมือเรา
ได้ อันนี้
ไม่ได้กิน
มือเค็ม
ไม่ได้กินก็เมื่อกี้นะคะก็เราสาธิตท่าที่น่ารักน่ารักสามารถไปถ่ายกับแฟนได้นะคะก็ลองไปทำดูค่ะ
อัน
อ้าวแล้วถ้าไม่มีแฟนอ่ะ
ถ้าไม่มีแฟนเราก็หาแฟนก่อนค่อยถ่าย
อ่า ถูกต้อง
จบคือถ่ายกับเพื่อนไม่ได้สวัสดีค่ะ
สวัสดี